สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fernny Channel วันนี้มาในลุคมินนี่เมานะคะ ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่ Tokyo DisneySea นะคะ อากาศวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศานะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวมากเกินไป แต่ก็เย็นเอาเรื่องอยู่อย่าลืมพกถุงร้อนกันมาด้วยหากใครมาเที่ยวในช่วงหน้าหนาวกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ที่ดิสนีย์ซีเนี่ยก็มี attraction ใหม่นะคะ เปิดขึ้นมาในเดือนเดือนเดือนไหนไม่รู้แต่ว่าเดือนนี้ เล่นได้แล้ว แล้วก็มีตัวละครกับโชว์มาใหม่นะคะ ซึ่งหลายตัวมากโดยเฉพาะ Incredible ก็มานะ ตอนนี้คือ Fast Pass นี่คือกดไม่ทันแล้วนะคะ ต้องรออีกทีนึงคือได้เล่นคือตอน สิบเอ็ดโมงตอนนี้เลยมาเดินเล่นกันก่อน ไปหาอะไรกินกันดีกว่าตอนนี้คือหิวมากแล้วว่า แดดแยงตาสุดๆเลย คือเฟิร์นจะบอกว่าเดือนมกราคมเดือนนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ เนาะก็มีของใหม่มาเยอะมาก โดยเฉพาะพวกแบบว่าสินค้าหน้าหนาวนะ คือแบบเฟิร์นรู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยอะแล้วก็เดี๋ยวเฟิร์นมาดูว่าวันนี้ปีนี้ของกินจะเป็นยังไงนะคะทางข้างในเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมาก เฟิร์นไม่ได้มาดิสนีย์ซีประมาณสามปีละ ตั้งแต่แต่งงานนะคะ ตอนแต่งงานเฟิร์นเลือกฮันนีมูนที่ดิสนีย์ซีนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาสามปีแล้วปีนี้เป็นปีที่สามละก็เลยแวะกลับมาสักทีหนึ่งนะคะเพราะว่า ทางญาติญาติใครตกเขาพามาเที่ยวกันนะคะ อันนี้คือแบบของเยอะมากไม่รู้จะซื้ออะไรกลับไปบ้านดีฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยก็อย่าลืมติดตาม ของ channel เราด้วยนะคะคนไหนที่ยังไม่กดติดตามนี่กดติดตามเลยนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันต่อค่ะ ตัวนี้ราคา สี่พัน เยนนะคะ เป็นตัวใหม่ของ ปีนี้นะคะ เป็นตัวละครใหม่ น่ารักมาก เสียตังค์เรียบร้อยจนได้ค่ะ ได้มาตัวหนึ่งน่ารักมากเลย หนึ่งพันสี่ร้อยเยนหน้าตาน่ารักอ่ะ คุกกี้เอ็นน่ารักมาก โอ้ยอิ่มมาก อร่อยด้วยเป็น แซนด์วิชตัวซุกิยากินะคะ เป็น Lightning McQueen Pixar มีเฉพาะ ช่วงนี้เท่านั้นมั้ง อาจจะยังไม่มีอันอื่นต่อนะคะ กินอิ่มแล้ว ไปเที่ยวกัน เอาละค่ะ หลังจากลองท้องเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ได้เวลาเที่ยวในสวนสนุกกันบ้างนะคะ เด็กๆที่นี่เนี่ยคลึกครื้นมาก เนื่องจากว่ามันมีตัวละครใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cars Incredible หรือว่า Brave นะคะ ที่ Pixar เนี่ยขนเอามาจัดในตัว DisneySea ครั้งนี้นะ คือบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีของ DisneySea ทีเดียวเลย เพราะว่ามีตัวละครใหม่เยอะมาก และที่สำคัญตัวละครที่เป็นตัวเอกของช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวน้องหมาสีเหลือง ซึ่งเป็นเพื่อนของดัฟฟี่ที่เป็นหมีน้อย ของมินนี่เมาส์นะคะ ชื่อของเขาก็คือคุกกี้แอนนั่นเองนะคะ อย่างที่เฟิร์นเห็นเฟิร์นซื้อไปตอนแรกที่เป็นตัวเล็กๆนะคะ ตัวน้องหมาตัวนี้จะมีลักษณะคือเป็นสีเหลือง แล้วมาในชุดเชฟ เป็นแม่ครัวหน้าตาน่ารักมาก เดินไปที่ไหนเนี่ย ช่วงที่เฟิร์นไปเนี่ยก็จะเจอแต่คุกกี้แอนและของที่เป็นสีเหลือง คือมันดูแบบมุ้งมิ้งน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ และร้านอาหารที่เฟิร์นมาทานเนี่ยก็อยู่ในโซนของดัฟฟี่เช่นเดียวกัน บอกเลยว่าคนเยอะมากๆ เนื่องจากว่าในร้านอาหารเนี่ยเขามีการแสดงโชว์ให้เด็กๆได้ดู มันก็เลยเป็นที่แบบ ให้ความสนใจเป็นพิเศษนิดนึง ฉะนั้นการมาต่อแถวเนี่ยอาจจะต้องมาเร็วนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเนี่ยก็จะต้องรอกันนานมาก พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปเล่นเครื่องเล่นกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งการกด Fast Pass ครั้งนี้เฟิร์นกดผ่านแอปพลิเคชัน ไม่จำเป็นที่จะต้องเราไปปริ้นหรือไปที่เดินไป เดินไปที่ตัวเครื่องเล่นแล้วเราหยิบบัตร Fast Pass ออกมา เพราะเดี๋ยวนี้มันทันสมัยมาก เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็กดบัตร Fast Pass ได้เลยข้างในนั้นนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเนี่ยเป็นเครื่องเล่นที่เฟิร์นและไคโตะซังชอบมากที่สุดเลยด้วยอันนี้เลยค่ะ เหนื่อยไหมว่าน
อะไร
<laughs>
ยังไงอ่ะสองแสนอ่ะ
เออคือยังไงอะเล่นยากมากอะอันเนี้ย
ไม่ได้อ่ะ สองแสนสองเก้า
โอ้ยยิงไม่ไหวปวดแขนเหมือนโดนทำโทษ
เจ็บมาก
เจ็บมือไปหมดแล้วทุกคน อายุอานาก็ไม่ได้น้อยแล้วนะแล้วจะมาเล่นอะไรกันแบบนี้อีกวะ แขนกบ
ว่าว่า our best is สองแสนเจ็ดมาก
เหรอเมื่อกี้นี้คือ
Uh, that is today's best.
เมื่อกี้เนี้ยคะแนนสามแสนกว่าคือวันนี้นะคะที่สูงสุด
แล้วก็ ข้างใน one year
แต่ ถ้า
before one year
ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วอ่ะมีคนทำคะแนนสูงสุดอยู่ที่ห้าแสนกว่า
เดือนนี้เดือนนี้
อ๋อเดือนนี้เหรอ
อ่าเดือน
เดือนนี้ตอนนี้มีคนทำคะแนนสูงสุดที่ห้าแสนกว่าคือแบบ ทำยังไงอ่ะปวดแขนมากทุกคนมือจะเป็นง่อยเจ็บ ดีดดีดจนเขาเรียกว่าอะไรดีดจนมือจะเป็นเล็บขบอ่ะคือแบบเนี้ย <laughs> เล็บขบอ่ะเจ็บมากเลยไปเดี๋ยวไปเล่นอย่างอื่นกันต่อดีกว่าปะ หลังจากที่เราไปเล่นเครื่องเล่นกันมาเล็กน้อยนะคะ เราก็ไปเดินเล่นกันต่อเนาะก่อนที่เราเนี่ยจะรอเวลานะคะ ที่จะไปดูตัวโชว์พิเศษนะคะ ในช่วงนี้โดยเฉพาะเลยที่เป็นโชว์พิเศษจาก Pixar ที่จะรวมเหล่าตัวละครตัวใหม่ๆทั้งหมดนะคะ มาทำการเต้นโชว์นะคะแล้วก็มีการเล่นเกมกันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามาครบทุกตัวละครจริงๆนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆนะคะ แต่ว่าที่ที่เฟิร์นได้ดูเนี่ยเป็นด้านข้างเนอะเนื่องจากว่าเรามีเด็กทารกอยู่ด้วยเขาก็เลยจัดโซนไว้ให้ด้านข้างอาจจะแบบเห็นไม่ชัดนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพอหลังจากโชว์เรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีขบวนพาเหรดเรือค่ะ ผ่านไปรอบๆให้คนได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเฟิร์นก็ไปเล่นเกมนะคะ แบบเสียเงินกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าของรางวัลเนี่ยก็ได้มาเหมือนกันนะจ๊ะ ทีนี้เราเล่นเกมไปทั้งหมด แปด ครั้งเนาะประมาณ สี่พัน เยนนะคะ ผลปรากฏก็คือได้คนเดียวเท่านั้น เป็นพี่เขยไคโตซังเล่นได้ไปนะคะ <laughs> โชคดีมากมันเล่นยากมากเลยจริงๆที่ดิสนีย์ซีคือแบบเกมมันจะเล่นยากกว่าที่ดิสนีย์แลนด์นิดนึงนะ ตอนนี้ก็ประมาณ กี่โมงประมาณเกือบเกือบห้าโมงแล้ว เราไปเดินเล่นกันอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านกันนะคะ โอเคค่ะ เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะกับวันนี้ที่เฟิร์นพามาเที่ยวที่ Tokyo DisneySea นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างชอบกันบ้างหรือเปล่าคะสำหรับใครที่เคยมาแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะ ตอนนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ